ปีหนึ่ง2 ล้านขึ้น2 ล้านขึ้นเนื่องจากว่า
แต่ละปีคือเพิ่มประมาณ2 ล้านใช่ไหมคะ
นี่ไง7 ล้าน 1 7 ล้าน 4 7 ล้าน 8ขึ้นทีละ2ทีละ3เนื่องจากว่า
อืม
อาจจะเป็นเพราะ สภาพของประเทศเนาะที่ เรื่องของสุขภาพเรามีดูแลสุขภาพดี
ขึ้น
การสาธารณสุขที่ดีขึ้น
ในเรื่อง สาธารณสุขที่ดีขึ้น
อืม
โลกมันก็เปลี่ยนแปลง
อืม
เนาะแล้วก็อาจจะคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยก็อาจจะดี
อืม
ขึ้นที่เรา มีสวัสดิการให้เขาบำรุงจิตใจให้เขา การดูแลเขาดีเขาก็ทำให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้ อายุยืนขึ้นเนาะ เพราะนั้นเนี่ยพออายุยืนมากประชากรเด็กน้อยลงเมื่อกี้ หยุดไปที่ตรงที่ว่าประชากรของผู้สูงวัยเนี่ยจริงๆ 10% เนี่ยเท่ากับว่า พอสถิติค่อนข้างที่จะสมดุลหน่อยแต่พอ 11 เนี่ยเข้าสู่วัยผู้สูงอายุละ
อืม
สถานของผู้สูงอายุจะมากขึ้นละและยิ่งพอเราดูสถิติย้อนหลังไล่มาทุกปีมันก็คือเพิ่มขึ้นมาก
อืม
มันก็จะทำให้ สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันความสมดุลของการเกิดมันก็น้อยลง
อืม
ใช่ไหมเขาเกิดเนี่ยจริงประชากรยั่งยืนที่จะต้องเป็นเนี่ยก็คือ 2.1 แต่ว่าจากความเป็นจริงแล้วตอนนี้เราแค่
อืม
1.6 เอง คือคนครึ่ง
อืม อืม
คนครึ่งเท่านั้น วัยแรงงานมันก็จะขาดในช่วงหนึ่งถูกไหมตอนนี้มันอยู่ได้ดังนั้นเนี่ยอนาคตของผู้สูงวัยต่อไปข้างหน้า ก็น่าจะต้องให้ผู้สูงวัยถ้าเป็นระบบปัจจุบันเนี่ย ประเทศก็อาจจะพัฒนาไปในเรื่องของถ้าเป็นข้าราชการสำนักงานกพ.ก็กำลังพิจารณาอยู่ ในเรื่องของการต่อยอดผู้สูงเกษียณ
ขยายอายุ ค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่ขยายการเกษียณนะแต่อาจจะเป็นจ้างผู้เกษียณทำงาน เพราะว่าอาจจะขาดหรือเราไปส่งเสริมให้ภาคธุรกิจ
อืม
มีการจ้างผู้สูงอายุอาจจะเป็นอนาคตก็เหมือนผู้พิการอ่ะ
อืม
ใช่ไหมอาจจะสนับสนุนให้เขาได้มีมาตรการในการส่งเสริมให้ผู้สูงวัยได้ทำงานในสถานประกอบการมากยิ่งขึ้น นะเป็นมาตรการส่งเสริมอยากจะชักจูงให้ผู้สูงวัย ได้อยู่ในทำงานสังเกตได้ไหมว่าผู้สูงวัยข้อหนึ่งนะถ้าเขาหยุดเมื่อไหร่ก็ตามเนาะความเหงาความรู้สึกโดดเดี่ยวไม่มีอะไรทำก็จะทำให้เขา ซึมเศร้าแล้วก็อาจจะอยู่ในสังคมได้อย่างไม่ปกติสุขนักอะไรเงี้ย
อืม
ดังนั้นต้องเตรียมหลายเรื่อง
เช่นเรื่องอะไรคะ
ถ้าจะพูดถึง ปัญหาสำคัญนะผู้สูงวัยพอเข้าใกล้อายุเนี่ยเขาจะนึกถึงหลายๆเรื่องนะตัวอย่างเรื่องแรกเรื่องสุขภาพ เขามีความรู้สึกว่าพอสูงวัยปั๊บสภาพร่างกายก็จะลดน้อยถอยลงสุขภาพก็จะไม่ดีดังนั้นเนี่ย คุณภาพส่วนหนึ่งคือต้องการที่อยากให้ คนเข้าไปดูแลใส่ใจเรื่องสุขภาพผู้สูงวัยอย่างเช่นตอนนี้มาตรการ ในเรื่องของถึงเบี้ยยังชีพก็ตามน้อยนิดแต่เขาก็คิดตามระยะเวลาของอายุเนาะคน60ก็อาจจะอยู่ได้คนอายุ90ก็อาจจะต้องใช้เงินมากหน่อยในการดูแลอะไรเงี้ยก็อาจจะใช่กับเรื่องของช่องทางเข้าโรงพยาบาลมีหน่วยพิเศษดูแลผู้สูงอายุเฉพาะ กลุ่มอะไรเงี้ยหรือช่องทางลัดสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ต้องเข้าคิวอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ พยายามสร้างระบบอีกอันนึงผู้สูงวัยเนี่ยเวลาสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็น2ประเภทประเภทที่3ประเภทด้วยซ้ำประเภทที่ทำกิจกรรมได้คือสูงวัยต้นๆเช่นเพิ่ง60กว่ากับอันที่2ผู้สูงวัยที่ยังพอเข้ากับสังคมได้ก็คืออยู่บ้านแต่ออกมา หาสังคมได้คือไปไปมามากับอันที่3อาจจะต้องนอน อยู่บ้านติดบ้านออกไม่ได้ อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพแล้วมีประเภทนอนติดเตียงไปเลยก็มีซึ่งแต่ละช่วงเนี่ย มันจำเป็นต้อง มีกระบวนการ ดังนั้น ดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยถ้าวัยต้นๆนี่ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้สุขภาพ มีออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมออะไรเงี้ยนะแต่ถ้าอยู่ในชุมชนไม่มีคนดูแลอาจจะต้องมีกระบวนการเดี๋ยวนี้มีหลากหลายเนาะสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่าทำให้สุขภาพถดถอยลงไปมากกว่านี้เช่น สิ่งอำนวยความสะดวกเหมาะสมของเขาไหมผู้สูงวัยเนี่ย อายุ จริงๆอ่ะพอถึงวัยถึงที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยร่างกายเข่าเข่าอะไรก็จะไม่ดีใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย พื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับเขาก็เป็นจำเป็นเพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะจัดไม่ว่าเรื่องของคนพิการเนี่ยมันก็ต้องจัดให้เหมาะสมกับผู้สูงวัยด้วย เขาจะเรียกว่าการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะต่อการดำรงชีวิต ของผู้สูงวัยนะ เช่น ตอนนี้ที่กระทรวงเราทำหรือรัฐบาลทำเนี่ยก็พยายามจะสร้างรูปแบบว่าแบบไหนจะเป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านเพื่อผู้สูงวัยโดยเฉพาะเช่นจัดระบบแบบไหนผู้สูงวัยควรจะอยู่พื้นข้างล่างไม่ควรจะขึ้นชั้นบนหรือมีราวจับหรือห้องน้ำควรจะเป็นสุขลักษณะแบบไหนอันนี้ทำแม้กระทั่งคู่มือนะ คู่มือว่า ในบ้านคนที่มีผู้สูงวัยจะเตรียมพร้อมอย่างไรให้ผู้สูงวัยดูแล ตัวเองได้ช่วยตัวเองได้หากไม่ช่วยตัวเองได้จะมีกระบวนการอย่างไรในการที่จะช่วยเขาให้อยู่ในสังคมทางบ้านและออกมานอกบ้านได้อย่างปกติสุขอันนี้ก็เป็นแม้กระทั่งในชุมชน ถ้าไม่มีคนดูแลเนี่ยเราสร้างหมอบ้านหมอบ้านนี่ไม่ใช่หมอรักษาคนนะหมอบ้านนี่เป็นหมอที่ดูว่าในชุมชนไหนที่มีพื้นที่ ที่อยู่ในชุมชนนั้นน่ะไม่เอื้อต่อการที่จะ ใช้ประโยชน์เช่นผู้สูงวัยก็จะไปวัดเนาะวัดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาจะไปใช้กิจกรรมร่วมอาจจะมีปัญหาไม่ได้หรือในบ้านที่ผู้สูงวัยเกิดแต่ก่อนนี้ยังเข้มแข็งไปไหนได้พอสุดท้ายผู้สูงวัยไม่สามารถจะ เดินเหินอยู่ในบ้านแล้วบ้านไม่เอื้อต่อการที่จะเป็นบ้านผู้สูงวัยก็จะมีช่างนี่คือคล้ายๆเหมือนเราเทรนให้เขาเป็นหมอประจำชุมชนหมอบ้านดูแล สิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงวัยในบ้านในชุมชนนั้นๆ แล้วก็สร้าง เยอะแยะขึ้นมาในชุมชนทั่วไป อันนี้ก็คือพื้นฐานเนาะ อันนี้หมอบ้านเสร็จยังเป็นหมอคน หมอคนที่ไม่ได้ถึงขนาดเป็นผู้รักษา ผู้รักษาอาจจะอยู่โรงพยาบาลชุมชนหรืออยู่โรงพยาบาลตำบลเนาะ แต่ว่าหมอที่เราพูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นหมอที่เรื่องของการเยียวยาดูครอบครัว ดูสุขภาพ แล้วก็ใส่ใจ มันจะเป็นสองส่วน คือ คนที่อยู่ที่บ้านอาจจะไม่มีใครดูแล มันก็จะมีคล้ายศูนย์บริการผู้สูงอายุในชุมชน ในตรงนี้ก็จะสร้างอาสาสมัครผู้สูงอายุขึ้น ซึ่งอาสาสมัครผู้สูงอายุเนี่ยมีหลายระดับเนาะ ระดับที่ สำคัญก็คือผู้สูงวัยเนี่ย เมื่อกี้ถึงเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ย สิ่งที่สองที่เขานั่นก็คือการโดดเดี่ยว ความเหงา ความไม่เขามีความรู้สึกว่าไม่มีสังคมที่จะยอมรับ โดยเฉพาะบางคนถ้าเป็นข้าราชการ เขาโตมาในระบบราชการเขาจะมีลูกน้องห้อมล้อมพอหมดการเป็นข้าราชการก็จะไปอยู่บ้านคนเดียว หรือชาวบ้านก็ตามที่ลูกหลานโดยเฉพาะจะเข้าสู่อาเซียนเนี่ยจะมีลักษณะเคลื่อนย้ายไปทำงานต่างจังหวัด เข้ามากรุงเทพก็ทิ้งให้กับ คุณแก่จะอยู่บ้าน พออยู่บ้านไม่มีใครดูแลก็จะเหงา ดังนั้นที่รัฐสร้างผู้ดูแลผู้สูงอายุในชุมชนเนี่ยก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง ที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุในชุมชนเนี่ยมีคนดูแล ขึ้นใช่ไหม